สวัสดีพี่น้องมนุษย์ขี้เหม็นทั้งหลาย อากาศมันร้อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยววันนี้พาไปเดินตลาดนัด พื้นบ้านพื้นบ้าน ที่ตำบลไพรนกยุงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะพี่น้องนะ หรือว่าตลาดนัดของสารวัตรกำนันนะสารวัตรโจมกับเจ๊หมูนะติดต่อสอบถามจองร้านค้ากันได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปลาสดปลาดุกปลานิลปลาทับทิมนะแม่ค้าทำให้เรียบร้อย
อยู่กัน
มีสินค้าเยอะแยะมากมายหลายชนิดนะพี่น้อง
ทำคลิปให้สารวัตรโจมนะ โปรโมทตลาด
เป็นการสร้างอาชีพให้กับพ่อค้าแม่ขายอีกทางหนึ่งนะพี่น้องนะ ส่วนร้านนี่นะเอาไปหั่นแฉลบบางๆแล้วก็ผัดพริกแกงนะอร่อยสุดยอดเลยนะพี่น้องนะ <laughs> แตงโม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 ก็มีนะไม่ว่าจะเป็นผักสดที่ชาวบ้านปลูกกันไว้เองแล้วก็เก็บเอามาขายเอง
นะ อร่อยนะแน่นอนนะ
ไก่ทอดชนิดต่างๆนะพี่น้องนะ เป็นอีกตลาดหนึ่งนะที่เปิดให้ชาวบ้าน มาขายสินค้า สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะพี่น้องนะ น้ำมะพร้าวเย็นๆแล้วก็ขนมบ้าบินบาบินนะ ผลไม้ต่างๆ อาจจะรับกันมามั่ง ปลูกกันเองมั่งนะพี่น้อง
เป็นกระเพาะปลานะครับ
อย่าลืมนะพี่น้องไปอุดหนุนกัน
ตลาดนัดไพรนกยูง ของสารวัตรโจ
ทุกวันอังคารนะ ที่ไพรนกยุง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสดนะสำหรับสายเนื้อซอยจุซกเล็กนะพี่น้องนะมีขายตลอด สินค้าของพ่อแก่แม่เฒ่าก็มีนะ มากสิพลูสิ ปิหอมเทียมพริกเชิงพริกแห้งโอ้ยเยอะแยะมากมาย ถือว่าเป็นอีกตลาดนัดหนึ่งนะที่มีสินค้าขายเยอะแยะมากมายครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มสำหรับแม่เคิงแม่ครัวนี่ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะพูดเพราะ ไม่ว่าจะเป็นขนมพื้นบ้านนะพี่น้อง ขนมตาล ข้าวต้มมัด อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายพี่น้อง ส่วนร้านนี้ผมชอบมากเลยนะพี่น้องนะ เป็นเครื่องดื่มแก้วละสิบบาท อุดหนุนมาครึ่งโหล ดูดหวานเย็นชื่นใจพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ก็ขอแนะนำนะร้านนี้นะ พ่อค้าขมีขมันในการขายสินค้ามากมายเลย <laughs> เป็นปลาตาแข้งนะพี่น้อง พุงปลาเอ่ยปลาสดเอ่ย เยอะแยะกันเลยทีเดียว และอย่าลืมนะทางเจ้าของตลาดนัดเขายังรับสมัครแม่ค้าแม่ขาย อีกเยอะนะ ขายกันทุกวัน
ช่องคลอดเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะ ติดต่อกันที่สารวัตรกำนันสารวัตรโจมได้เลยนะ
มาคนเดียวครับ
ใครจะไปขาย กับทางตลาดนัดแห่งนี้ ติดต่อขายกันได้เลย
อันนี้แคบหมูนะครับ กรอบมากต้องเอาค้อนทุบถึงจะกรอบนะครับ มีน้ำแข็งใสด้วย น้ำแข็งใสนี่ถ้าเกิดซื้อปลาต้มซื้อปลาต้มสองห่อแถมแข็งใสหนึ่งถ้วยนะครับ เราไม่ขายเอากำไรเราขายเอามัน
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะขนมหม้อแกงขนมชั้นขนมข่าขนมเอง <laughs> เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว บำรุงน้ำตาลในเลือดกันหน่อยโอ้ยสีสันน่ารับประทานกันทีเดียว
ชวนผมกินไอติมแล้วพี่จางที่ ชวนผมต้องชวนกินเหล้า
ไม่ว่าจะเป็นปลาทูนะพี่น้องปลาทูตัวใหญ่ๆสีสันสวยงามแม่ค้าขายก็รูปร่างหน้าตาสะสวยกันเลยทีเดียวมาอุดหนุนกันได้นะพี่น้อง
ไอ้พอพอขาวนี่หน้าตาคุ้นๆวะ เหมือนเคยเจอที่ไหนกลางคืนกลางคืนตอนเมาเมาหรือไงวะ เออ ว่าง
กินเผือกติดมันกินมันติดเหงือกกินทั้งเผือกกินทั้งมันติดทั้งฟันติดทั้งเหงือกนะพี่น้องนะ <laughs> ปลาย่างก็มีโอ้ยเดินมานี่สินค้าเยอะแยะมากมาย
<laughs> ถ่ายคลิปให้พี่โจม
นี่ก็เป็น สายบัวนะพี่น้องเอาไปแกงกะทิกับปลาทูร้านข้างๆอร่อยสุดยอด
โปรโมทตลาด
นี่ก็จะเป็นขนมหวานหลอดช่องปลากิมต่างๆนะพี่น้องโอ้ เดินมานี่หมดจะห้าร้อยแล้วครับ ใครจะมีใครจะมีงานบุญนะ ต้องการผักสดๆนะเครื่องครัวนะโอ้ตลาดนัดนี้ครบครันจริงๆขอตบมือให้เลยนะพี่น้องอ่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องอ่ะ ไข่เป็ดไข่ไก่เราก็มีนะพี่น้อง ขายปลีกขายส่งราคาย่อมเยากันเลยทีเดียว แงะกันออกมาจากตูดเป็ดตูดไก่ขายกันแบบสดๆเลยทีเดียวนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซูชิอาหารญี่ปุ่นนะ คนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นเรียนเชิญนะ
ทำคลิปให้พี่โจมครับ
ปลาหมึกย่างสดๆสีสันสวยงามนะ น้ำจิ้มรสเด็ด ลองได้เลยนะพี่น้อง แอดมินการันตีว่ารสเด็ดรสชาติเด็ดกันเลยทีเดียวขนมไข่เต่าเราก็มีนะพี่น้อง โอ้ถือว่าเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งนะที่หากินยาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะใครที่ดูคลิปนี้จบคลิปนะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สวัสดี